ตอนที่ผมเรียนอยู่ม.3อ่ะ โรงเรียนอ่ะเขาก็จัด เข้าค่ายยุวกาชาดลูกเสือทั้งโรงเรียนเลยนะ ประมาณ1,000กว่าคนอ่ะ1,200 1,300อ่ะ ขึ้นรถทัวร์กันไปเลยนะไปทิ้ง30-40 คันไปยันค่ายที่ชลบุรีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอพี่อ้อมขออนุญาตแทรกแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
อือฮึ
ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับไม่ถึงนาทีครับ
อ่ะ
ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ32ท่านครับวันนี้รู้สึกว่าโอ้คนเข้ามาดูเยอะเป็น
วันนี้เดือดวันนี้เดือด
ดูเยอะมาก ก็ วันนี้ก็ ขอพี่ๆครับช่วยกันส่ง ของขวัญให้พี่ๆนักเล่านะครับ สำหรับผมผมพอแล้ว ครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักเล่ากันเนาะ โอเคนะครับ ผมก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะที่คอยสนับสนุนคอย support มาตลอด วันนี้เรามา support นักเล่ากันดีกว่าจะได้มีเรื่องเรามาให้เราฟัง ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเชิญเลยครับพี่อ้อม
อ๋อแสดง ว่าเรื่องอ้อมเนี่ยเกี่ยวพันกับโรงเรียนพี่แน่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่
เพราะว่า
คือ
มีด้วย
คุณมาลีจะอยู่แค่ที่เดียวอยู่ที่โรงเรียนเก่าพี่อยู่ที่โรงเรียนพี่นี่แหละ คุณมาลีเนี่ย
คือ เรื่องของคุณมารีเนี่ยคือที่รู้มาเนี่ยคือคนที่ชลบุรีเขาเล่าให้ฟัง เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่ผมไปเข้าค่ายเนี่ยค่ายลูกเสือเนี่ยตอนม.3เนี่ย ตอนที่เราไปเข้าค่ายกันเนี่ยคืนแรกไม่มีอะไร แต่พอคืนที่สองเนี่ยเรารอบกองไฟจบมันไปทั้งหมด3
อืม
คืน4 วัน พอเรารอบกองไฟจบเราทำกิจกรรมกันจบปุ๊บเนี่ย เพื่อนทุกคนก็จะต้องเข้าเต็นท์เต็นท์หนึ่งอ่ะมันเป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์หนึ่งมันจะนอนได้ประมาณ 10 คน
ครับพี่ตั้ม อ่าอ่า
แล้วเราจะนอนหันเท้าชนกัน
อ่า
แล้วตอนหัวค่ำเนี่ยสักประมาณ3 ทุ่มสองกว่า2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มเนี่ย ไฟในเต็นท์เนี่ยคือพวกครูพวกอาจารย์เขาจะเอาไฟไปห้อยในเต็นท์ ผมอะ หันไปเห็นเพื่อนที่เป็นคู่แฝดอะแต่อีกคนหนึ่งมันหลับแต่อีกคนหนึ่งมันนอนตาเลือกขาวโพลนเลย มันนอนตาเลือกขาวโพลนเลยนะ แล้ว
อ่า
มันนอนริมสุด
อืม
ริมหน้าต่างประตูเต็นท์แล้วมีอาจารย์เดินตรวจเต็นท์ว่ามึงหลับกันยัง อาจารย์ประจำชั้นที่ปรึกษาผมอะเขาเปิดเต็นท์มาปุ๊บเขาไปเห็นไอ้เพื่อนแฝดผมคนเนี้ย
อ่า
นอนตาขาวอยู่อะเหมือนผีอะ
อ่ะ
ตาเหลือ
เขาตกใจ เขาตกใจว่าเฮ้ย
เหลือกตาเหลือก
มันตาเลือกอะเลือกแล้วเห็นแต่ตาขาวว่ามันนอนตาเลือกคือไม่รู้มันเป็นอะไรไง แล้วก็ตีมันอะตีมันให้มันตื่น
อืม
ผมพูดชื่อได้เลยเพราะว่าเพื่อนผมอนุญาตให้เล่าให้ใครฟังก็ได้ ไอ้ครูแฝดคู่เนี้ย
อ่า
มันชื่อไอ้ต้อม กับไอ้ต่ายสองคน ทีเนี้ยไอ้คนที่มันนอนตาเลือกขาวอยู่อ่ะมันเป็นไอ้แฝดคนน้องคือชื่อไอ้ต่าย
อ่า
แล้วพอขึ้นคืนที่สามอ่ะ ผู้หญิงอ่ะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เดินอยู่ในป่าเว้ยที่อยู่รอบๆค่ายอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะมีแต่คนบอกว่าเนี่ยคนนี้ชื่อมาลีเดินรอบค่ายเลยนะ ขนลุก
อุ้ย
พูดแล้วขนลุกคือ
ใช่พี่ขนลุก
มันอย่างนี้
อย่าบอกนะว่ามารีเหมือนกับ
มัน
ชื่อเดียวกันกับพี่โย
ผมไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าคุณมาลีอะไรเนี่ยแหละ แล้วคือคุณมาลีนี่คือมาจากไหนคือผมไม่รู้ นี่ผมเพิ่งเข้ามานะผมไม่ทันที่พี่โยกับจ๊อบเล่าหรอก คือพอผมได้ยินว่าคุณมาลีแล้วอยู่ชลบุรีอ่ะผมว่าไม่น่าจะเป็นคนเดียวกันว่ะ
อืม
เออ
คนน่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่า
แล้ว
คุณมาลีอ่ะที่ชลบุรีมีอยู่ที่เดียวโรงเรียนเก่าพี่ก็อ้อมโรงเรียนเก่าพี่แล้วคือเขาเป็นร่างที่ว่าไม่เน่าไม่เปื่อยและตุยทั้งกลม
แต่ มันอย่างนี้ คือตอนที่เราไปที่ค่ายชลบุรีอะที่ผมฟังรับฟังมาจากคนรอบๆนะอันเนี้ยพอคืนนั้นอ่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาผมอะไปตีเพื่อนผมแล้วมันก็ตื่นขึ้นมา บอกว่าเฮ้ยเธอเป็นไรทำไมเธอนอนตาเลือกขาวโพลนอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันก็บอกว่าผมไม่เป็นอะไรจารย์ผมไม่ได้เป็นไรแล้วมันก็หลับ แต่พอเข้าคืนที่สามอ่ะ พอรอบกองไฟจบ แล้วทุกคนนอน เพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่งมันเข้าไปห้องน้ำมันไปเข้าห้องน้ำพอที่ค่ายเขามีห้องน้ำมีอะไรมันพร้อมอยู่แล้วมันไม่ได้กันดารที่ค่ายชลบุรีอ่ะ
อืม
แล้วค่ายลูกเสือชลบุรีดังมากเลยนะ เป็นอะไรที่
โอ้โห
อืมใช่ครับ
ดังมากเลยนะ
ดังอยู่แล้วเข้าเหลือชลบุรี
ยุคก่อนนะ
เป็น
โอ้โคตร
คือ
ถูกถูกครับถูก
ดัง
บางคนไม่รู้จัก
ใช่
บางโรงเรียนไม่รู้จักแต่ว่าโรงเรียนที่อยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลน่ะ เวลาที่มีการเข้าค่ายลูกเสือหรือเป็นช่วงที่กิจกรรมจะต้องจัดลูกเสือเนี่ยเขาจะยกกันไปที่ค่ายชลบุรีแล้วค่ายมันใหญ่มาก ผมจำได้ว่าพอเข้าวันที่สามเนี่ย มันมีค่ายจากโรงเรียนในชลบุรีอะมาเข้าค่ายด้วย ไม่รู้ว่ามันเป็นเด็กของไอ้ที่คุณมาลีอะไรนี่อยู่หรือเปล่าเด็กโรงเรียนนั้นหรือเปล่า
ว่าใช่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 ไป
แล้ว
โอ้ย
เข้าประจำ
รู้ไหมทำไมแล้วรู้ไหมทำไมคืนที่สามอ่ะ
โอ้ยตก
พอเราเข้านอนกันเสร็จปุ๊บเพื่อนผมมันไปเข้าห้องน้ำ แล้ว มันไปเข้าคนเดียว พอมันไปเข้าคนเดียวเสร็จปุ๊บอ่ะมันเห็นผู้หญิงอ่ะเดินอยู่รอบๆค่ายอะมันวิ่งตามนะ ไม่ใครวะ
โอ้โห
ไปเข้าห้องน้ำก็ตามมัน เดินตามมันมันวิ่งก็วิ่งตามมันฝีเท้าคือ อย่าลืมว่าค่ายลูกเสือมันเป็นป่าอยู่แล้ว มันไม่ได้มีพื้นปูนอ่ะพื้นปูนมันมีแค่ตรงลงเรือนตรงลงลานกิจกรรมตรงลงอาหารแค่นั้นเอง
อืม อืม
ที่เหลือที่กลางเต็นท์นี่มันเป็นหญ้าหมด เพื่อนผมมันวิ่งหนีผู้หญิงอะ จากตอนแรกวิ่งตามนะกลายเป็นตอนหลังอะโดนตามโดนวิ่งไล่อะ แล้วคือตัวขาวซีดเลย แล้วใส่ชุดยาวๆเหมือนชุดนอนแต่ไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องไม่รู้มันบอกว่าจำไม่ได้
ว่าชุดคุมท้องแล้วแหละ
ไม่รู้เหมือนชุดนอนยาวๆเหมือนชุดนอนอะผู้หญิงอะ
อืม
แล้ววิ่งตามมัน แล้วพอเข้าวันที่สี่ อันนี้เข้าค่ายวันที่สี่ กลุ่มเพื่อนผมดันไปมีเรื่องกันกับเด็กชลบุรี
อ่า
อืม
ที่มันไปเข้าค่ายที่มันมาเข้าค่ายกับเราอะ
อืมโอ้ย
กลุ่มเพื่อนผมอะ แล้วพูดแบบไม่อายเลยนะเด็กม.3เนาะเราก็นักเลง แบบนั้น
อ่า
อ๋อ
เราก็นักเลงเราก็ไปกับมันอะไปตีกันอะจน ไอ้เพื่อนผมที่มันเป็นแฝดชื่อต่ายอะโดนแทง ไอ้ตายมันโดนแทงเสร็จปุ๊บ
อืม
คือตอนที่กำลังชุลมุนกันอยู่อ่ะเราไม่รู้ว่ามันโดนแทง เพื่อนแต่ละคนงงว่าเฮ้ยมันโดนต่อยทีเดียวทำไมมันร่วงเลยวะมันเดินโซซัสโซเซเข้าเต็นท์ชนเต็นท์เพื่อนคนนู้นคนนี้ล้มไปหมดเลยนะ แล้วมันก็เข้าไปนอนในเต็นท์ส่วนพวกเรายังตะลุมบอลกันอยู่เลย แต่พอ เราแยกกัน ไอเด็กฝั่งชลบุรีอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยถ้าลูกปืนแม่งร่วงสัก3-4ลูกนี่จะมีใครตายมั้งวะ เพื่อนผมอีกคนนึงชื่อไอ้แม็กวิ่งเข้าไปใส่อีก
โอ้โห
แต่ตอนที่มันจะไปวิ่งเข้าใส่อ่ะ
อืม
มันเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หลังกลุ่มไอ้เด็กชลบุรีด้วยนะ มันตกใจอ่ะมันบอกเลยบอกแม่งไม่ใช่คนแน่ๆยังไงก็ไม่ใช่คน มันกลัวไอ้เพื่อนชื่อแม็กมันกลัวมันเลยวิ่งกลับเข้าเต็นท์เหมือนกันแต่พอเข้าไปถึงในเต็นท์อะนะ เพื่อนผมไอ้ตายอ่ะไอ้แฝดคนน้องอ่ะ นอนเอามือกุมท้องเลือดไหลไม่หยุดเลย จนต้องไปบอกอาจารย์บอกหัวหน้าค่ายบอก สารพัดผู้ใหญ่อ่ะให้เขารีบพาไปโรงพยาบาล สุดท้ายไม่รอด
โอ้โห
สุดท้ายไม่รอด
นานอยู่
เพื่อนผมคนนั้นน่ะตาย เด็กนครปฐมนี่แหละเพื่อนผมนี่แหละไอ้ตายอ่ะตาย ทีเนี้ย
อืม
เหมือนครูบางคนนะเขาเห็นด้วยว่ามีผู้หญิงมาเดินรอบค่ายตอนกลางดึก แล้วผู้หญิงคนเนี้ย
โอ้ขนลุกว่ะพี่
คือเหมือนตามเด็กๆโรงเรียนนั้นมาคุ้มครองมาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว คือเหมือนกับเป็นผู้พิทักษ์นักเรียนอะ ผมไม่รู้ว่าคนที่ชื่อมาลีนี่เป็นใครนะ เออแล้วเขาอยู่โรงเรียนที่ชลบุรีใช่ไหมพี่โย
อ่า ใช่อยู่โรงเรียนเก่าพี่
คือผมไม่รู้จักชื่อโรงเรียนด้วยซ้ำแต่ว่าเด็กชลบุรีมันห้าวตอนนั้นน่ะ แล้ว
เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนชลบุรีมันห้าว
โอ้ยเด็กชลบุรีเก๋
เด็กต่างถิ่นมาชอบโชว์ power
เด็กชลบุรีเก๋มากแล้ว
ใช่ใช่
ก็
นี่
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะพี่ไม่ใช่ทุกคนเนาะก็เป็นบางคน
ไม่
เอาไปบางโรงเรียนไปบางโรงเรียนบางคน
คือ
อ๋อ
ไปบางคนไม่ได้เหมารวมนะไอ้บางคนอันนี้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ทุกโรงเรียนอ่ะทุกโรงเรียนมันก็มีแหละเด็กดีเด็กไม่ดีมันมีหมดแหละ
จริง เออมีหมดเลย
ทุกโรงเรียนพี่ถูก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 ครับใช่ใช่
มันมีหมดแหละเออ อย่างตอนเราเป็นเด็กเราเป็นวัยรุ่นน่ะเราก็มีเกเรบ้างอะไรบ้างแต่พอเราโตมันก็
อืม
มีครอบครัวเราก็จบเลิกเรื่องพวกนี้
อ๋อ
ทีเนี้ยเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ทีเนี้ยเรื่องนี้เหลือครึ่งเรื่อง
โอ้โห
เหลือครึ่งเรื่องแป๊บนึง
พี่จ๊อบว่าไงพี่จ๊อบ
อ่าพี่จ๊อบว่าไงพี่จ๊อบ
<laughs> พี่จ๊อบว่าไงเพิ่งครึ่งเรื่องนะ
จ๊อบหายพี่จ๊อบหาย
ผมนึกก่อนนะ พอหลังจากที่เพื่อนผมตายเนี่ย ปู่เพื่อนผมเนี่ยที่นครปฐมเนี่ยเขาก็เป็นเสือเก่า แล้วเขาก็มีวิชาเว้ย
อ่า
เขาไม่เชื่อเลยว่าหลานเขาจะตายได้ง่ายๆ แล้วเขาก็ไปตามหากันว่าใครที่มันเป็นคนแทงเพื่อนผมเป็นคนแทงหลานเขา
เออ
เขาไปตามหาหรือหายันชลบุรีเลยนะ ตอนแรกเขาไป
อืม
ครับ
ตามหาร่องรอยที่ค่ายลูกเสือก่อน ที่ค่ายลูกเสือเนี่ย มันก็จะมีกองเลือด แล้วมันมีมีด ที่แทงเพื่อนผมอะ
อืม
รู้ป่ะมันแทงยังไงพี่โอพี่กี้มันแทงแล้วมันงัดเว้ย
อืม
มันแทง
โอ
มีด
อืม้
ย
ทำครัวมีดทำครัวมันแทงแล้วมันงัดมีดงออะ
จง จงใจเลยนะนะผมว่า
อืม
มันมีดงอแล้วอีกอย่างหนึ่ง
กะ
มัน
คือ
กะอย่างเดียวเลยอืม
จงใจแล้วน่ะ
ใช่มันจงใจคือมันกะเอาตายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือ
ถูก
ตอนที่เพื่อนผมเข้าไปนอนอยู่ในเต็นท์น่ะมันเอามือกุมท้องอ่ะเลือดไม่ได้ไหลเยอะนะ
อืม
คือเลือดมันคั่ง
อ๋อ
เลือดข้าง
เลือดมันออกข้างในอะสิ
บ้านผมเขาเรียกว่าตกโค้งอะพี่
ใช่
อืมตกลงเลยดิ
ตก
นั่นแหละนั่นแหละเลือดมันคั่ง
โค้ง
feel คล้ายๆโดนเหล็กขูดชาร์ปไง
ตกโค้งนั่นแหละ ประมาณนั้นประมาณนั้น
เลือดมันจะตกข้างในมันไม่ออกข้างนอก
เออ
ใช่ประมาณนั้น
อืมอืมใช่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 
ถูกถูกอ่าใช่ใช่ใช่
ตอนที่
ใช่ใช่พี่จ๊อบพูดถูก
ตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยคือเพื่อนผมอะยังหายใจอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์เต๋าสวัสดี
แต่ว่า พอหลังจากที่ไปถึงโรงพยาบาลอะเพื่อนผมเสียแล้ว อาจารย์ที่ไปด้วยกับพี่ชายมันไอ้ต้อมอะไม่ยอมบอกเพื่อนเพราะตอนนั้นอะ ตอนที่เรายังอยู่ที่ค่ายลูกเสือเนี่ยไอเด็กชลบุรีก็ยังอยู่ เราก็ยังอยู่ คือวันนั้นอะนะถ้ารู้ว่าเพื่อนผมตายนะเด็กชลบุรีน่าจะเละ เออแต่
อ่าใช่
จนแล้วจนรอดมันก็ไม่รอดว่ะเพราะว่าพอเข้าวันที่สี่พอตกเย็นเนี่ยเราย้ายออกจากค่ายกัน แล้ว พอวันที่ห้า เรากลับเข้าไปเรียน เราถึงจะได้รู้ว่าเพื่อนเราเสียแล้ว พอเรารู้ว่าเพื่อนเราเสียแล้วปุ๊บปู่ของเพื่อนก็เอาศพไปตั้ง เอาศพไปตั้งทำพิธีนู่นนี่นั่น พี่กี้รู้ไหม ปู่ของเพื่อนผมอะ เขาเห็นผู้หญิงอะตามไปยันงานศพคนหนึ่งไม่ใช่คนแถวนี้
โอ้ยอย่าบอก
ตามไปเลยตามไปเลยตามไปยันงานศพตามไปยืนอยู่มุมมืดๆแล้วแบบ
โอ้
ปู่รู้ว่าไม่ใช่คนปู่เพื่อนผมรู้ไม่ใช่คนเขาชื่อปู่ชิด ปู่ชิดเขารู้ว่าไม่ใช่คนแต่ตอนนี้ปู่ชิดไม่อยู่ละแกเสียไปจะ10 ปีละปู่ชิดแกรู้ไม่ใช่
อ่า
ขนลุกว่ะพี่
คนนะ แกเป็นเสือเก่า
อย่าบอกนะว่าใส่ชุดขาวนะพี่อย่าบอกนะ
ใส่ แกบอกว่าใส่ชุดนอนสีขาวยาวเลย คือผมอะไม่ได้
โอ้โห
ชัดเจนพี่
งานเนี้ยคือผมไม่ได้เห็น แต่คนที่เห็นเนี่ยมันเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมแล้วก็ปู่คนสุดท้ายที่เห็น แล้วเพื่อนผมเนี่ยกลุ่มเพื่อนผมกับพวกผมเนี่ยจะชอบขี่มอเตอร์ไซค์กัน สมัยเราก็อะไร JR เทียน่า
อ๋อพี่
โนวาแดด
พี่อย่าว่า
เทน่าบี
พี่อย่าว่าเราสิ
บ่งบอกอายุ
ใจเย็นคือ
อุ้ยห
บอกอายุเลยัอ่ะ
วเราะ
แล้วรู้ป่ะ
ครับหัวเราะ หัวเราะปากกว้างไม่ได้
งานศพคืนที่สาม
ฟันตรงนี้ไม่มี
งานศพคืนที่สามอ่ะ เพื่อนทุกคนนะเอารถไปจอดเรียงเต็มหน้าบ้านเลย เออเอารถไปจอดเรียงเต็มหน้าบ้านเลยคือจริงๆแล้วอ่ะเราจะเอารถมันอ่ะมันแต่ง JR ไง JRS เราจะเอารถมันอ่ะ ไปจอดที่เมนตอนวันเผา คือวันที่สี่แต่ทีเนี้ยปู่เขาบอกว่าหลวงพ่อที่วัดแถวๆนั้นคือไม่ให้เอาไปเสียงมันจะดังมากเพราะชาวบ้านอยู่เยอะแล้วมันเป็นช่วงกลางวันใช่ป่ะ พอมันเป็นช่วงกลางวันปุ๊บแต่ที่บ้านมันอ่ะที่นครปฐมอ่ะ มันลักษณะเป็นทุ่งนากว้างๆแล้วบ้านคนมันไม่ได้ที่ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้ คืนวันที่สี่อ่ะ เราเบิ้ลรถกันลั่นงานเลยนะ30-40 คันนะรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลกันลั่นงานเลยนะ เมื่อกี้รู้ไหมปู่แกเดินออกมาจุดบุหรี่ดูดอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นชี้หน้าด่าแกเว้ย
โ
หลานมึงอ่ะมันเหี้ยนู่นนี่นั่นว่าสาเสียเทเสียเลยคือเราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราไปทำอะไร คนที่มันรู้ดีที่สุดก็คือไอ้แฝดคนพี่แฝดคนพี่ที่ชื่อไอ้ต้อมเพื่อนผมเอง
ครับ
ไอ้ต้อมมันรู้ดีว่าไอ้ต่ายมันไปทำอะไร ที่เท่าที่เราฟังมาจากไอ้ต้อมนะ
แต่ไม่บอกเราเนาะ
ไอ้ต้อมมันพูดให้เพื่อนสนิทด้วยกันฟังแค่4-5 คนนะทุกวันนี้ก็ยังรู้กันแค่4-5 คนนะ เพื่อนผมที่ชื่อไอ้ต่ายอ่ะ มันน่ะ ไปมุดเต็นท์เนตรนารีโรงเรียนชลบุรีแหละ
อ๋อ
อืม
แต่มันยังไม่ทันที่จะได้ไปทำอะไรใคร แล้วมันก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้นอนอยู่ในเต็นท์เนตรนารี
อืม
แล้วมันก็เลยวิ่งออกมาพอมันวิ่งออกมาจากเต็นท์เนตรนารีของค่ายชลบุรีปุ๊บอ่ะ มันหนีเพราะผู้หญิงคนเนี้ยชี้หน้ามัน เอาพูดตรงๆเพื่อนผมมันก็เก๋แหละแล้วมันก็ เรื่องผู้หญิงเรื่องยงเรื่องยาอะไรคือมันยุ่งหมดไงแต่เราไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
อ๋อ
เหมือนเขาตามมันมา
ครับ
แล้ว คืนนั้นอ่ะที่ว่ามันโดนแทงอ่ะ มันเหมือนกับว่า ผู้หญิงคนเนี้ย ไปปลุก หรือไปบอกหรือไปอะไรใครสักอย่างหนึ่งให้ไอ้พวกลูกเสือค่ายชลบุรีอ่ะ ออกมา
ครับ
ลบราค่าฟันกับเรานี่แหละ คืนนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้เพราะไอ้ต้อมมันเล่าให้ผมฟังไอ้ต้อมแฝดคนพี่อ่ะ
อืม
แล้วทีนี้ พอปู่บอกว่าเห็นอีผู้หญิงคนนี้ยืนชี้หน้าด่าคืนวันนั้นคืนวันที่ 4อ่ะ ปู่แกไปเอามีดหมอออกมาเฟี้ยงใส่มัน ปู่แกเห็นอยู่คนเดียวแล้วอีผู้หญิงคนนั้นร้องกรี๊ดลั่นงาอยู่คนเดียวแต่ไม่มีใครได้ยินเลยนะ สรุปอะน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่พี่โยกับจ๊อบเล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไม่จบนะ พอหลังวันเผาเสร็จปุ๊บ วันที่ 5เผาเสร็จปั๊บอะ
โอ้โห
พอพวกผมไปคุยกับปู่ที่บ้านว่าปู่เอายังไง คดีหลานปู่เนี่ยเพื่อนพวกผมเนี่ยเอาไงปู่บอก เรื่องกฎหมายก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย รู้ไหมปู่แกอะ
ครับ
อืม
เล่นเหมารถทัวร์คันหนึ่งเอาพวกผมขึ้นรถไปตามแม่งยันลาดยันชลบุรีเลยนะ ไปตามมันยันบ้านเลยนะ
ก่อ
จริงๆใช่ไปตามไอ้คนแทงยันบ้านเลยตอนแรกอะไปที่ค่ายก่อน
คนก่อเหตุอะนะพี่
เราไปดูหลักฐานเราไปดูที่ที่มันเกิดเหตุก่อนเพราะปู่แกจะไปเก็บรอย
อืม
แกไม่ได้ใช้พระไม่ได้นิมนต์พระไปอัญเชิญวิญญาณหลานแกมานะ แกไปอัญเชิญเองเพราะแกเป็นคนมีวิชา รู้ป่ะ
อืมอืมอืม
โอ้นี่
วันที่ไปอัญเชิญวิญญาณกลับมามันประมาณ3 ทุ่ม พี่กี้เชื่อไหม ผู้หญิงคนนั้นอะปู่แกบอกว่านั่งอยู่บนต้นไม้สูงมากเลยอะ แล้วชี้หน้าลงมาไม่เหมือนโกรธอะเหมือนจะด่าอะไรทักอย่างอะปู่เล่าให้ฟังอะ
โอ้
แกนั่งอยู่บนต้นไม้อะต้นไม้สูงๆอะไม่รู้ต้นอะไรนะโอ้โหแล้วในค่ายชลบุรีค่ายลูกเสือต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย มีแต่ต้นไม้อะไรต้นอะไรไม่รู้คือมันรกมากอ่ะ
ต้นหลังแน่เลยต้นไม้ต้นสูงมีอยู่ต้นเดียวตรงทางเข้าอ่ะ
มันผิด ไม่มันนั่นแหละไอ้ตรงไอ้ต้นนั้นทางเข้าแหละพอแกขับรถเข้าไปแกเห็นเลย
ทางเข้าลานกิจกรรมอ่ะ ถ้า ถ้าทางเข้าตรงลานกิจกรรมอ่ะอ้อมมันจะเป็นต้นหลังที่สูงที่สุด
นั่นแหละ เฮ้ยแต่ค่ายลูกเสือชลบุรีน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงน่ากลัว
สูงมาก อ่า
แล้วพอแกไปเก็บร่องรอยเก็บรอยเท้าหลานแกจบปุ๊บอ่ะ แกขับรถออกมาแกตรงดิ่งไปที่โรงเรียน พอแกไปที่โรงเรียนปุ๊บ ไอเด็กคนนั้นมันลาออกไปแล้ว
อืม
อืม
ไม่อยู่เลยมันไม่อยู่ให้รอโดนฆ่าแต่ ปู่แกได้ข้อมูลจากตำรวจว่าบ้านอยู่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรอยู่โซนไหนชลบุรีตามจนเจอ พอตามจนเจอปุ๊บ ไปถึงที่บ้านมัน ไปเจอพ่อแม่มัน แต่ว่าไม่เจอตัวมันตอนแรกไม่เจอตัวตอนแรกนะไม่เจอตัวมัน เจอพ่อแม่มัน แล้วไปนั่งคุยอยู่พักหนึ่งว่ามึงเอาไงลูกมึงอ่ะแทงหลานกูปู่เขาพูดอย่างนี้
อืม อืม
บอกว่าพวกมึงจะเอายังไงพวกมึงไม่ยอมไปให้ปากคำไม่ยอมไปหาตำรวจไม่ยอมมาหากูงานศพมึงก็ไม่มา มึงเอายังไง
เออ
ปู่อ่ะเป็นคนมีวิชาแกบอกแก เห็น ผู้หญิงคนเนี้ย ยืนอยู่ในบ้านหน้าห้องห้องหนึ่ง สรุปปู่แกตะโกนเข้าไปในบ้านมาเลยนะ มึงแน่จริงมึงออกมาเลย ไม่ว่าผีไม่ว่าคนออกมาให้หมด
อืม
ผมว่านะผู้หญิงคนเนี้ยน่าจะเป็นเขาคนที่ผู้หญิงที่ชื่อมารีนอะไรเนี่ยเขาเป็นครูของโรงเรียนนั้นหรือเปล่าวะ
ใช่เ
โอ้
เขาเป็นอะไรของกับโรงเรียนที่ชลบุรีนั้นวะ
ขาเป็นครู เขาเป็นครูเป็นอดีตคุณครู
ป้า
คุณครูสอน
อืม
สอนภาษาอังกฤษแล้วคือเขา
เขาตายไปนานยัง
30 กว่าปี35 ปีแล้ว
โอ้โหเป๊ะเลยชิบหาย
และที่สำคัญคืออ้อม
เดี๋ยว
คือแกยังอยู่แกตุยทั้งกลม ร่างแกไม่เน่าไม่เปื่อย
โอ้
พี่ตอนเนี้ยผม43ถ้านับย้อนไป35คือ8ขวบตอนนั้นผมไปเข้าค่ายคืออายุ14แสดงว่าแกตายไปแล้วประมาณ 4-5 ปี
ใช่
อืม
โคตรเฮี้ยน
สีชาไหมพี่
โคตรเฮี้ยน โคตรเฮี้ยนเลย
เป๊ะ
พระลูกเสือศรีราชาแต่ครูมาลีคุณมาลีเนี่ย
ใช่ใช่
คุณมาลีอ่ะอยู่ในตัวเมืองชน
เอาก็ใกล้กับสีชาแหละ
แต่ค่ายลูกเสือนะ ค่ายลูกเสืออยู่ศรีราชา
ใช่ไหมโอ้
ใช่ แต่คุณมาลีอ่ะ
ถูก
เพราะว่า
อยู่ตัวเมืองชนอยู่ในโรงเรียนเก่าพี่
มันอย่างนี้
ผม
เท่าที่ผมได้ฟังปู่เล่าให้ฟังเนี่ยปู่ของเพื่อนอะนะ เขาคุยกับครูที่โรงเรียนนู่นนี่นั่น คนที่ตายคนนี้ที่ตามเด็กนักเรียนไปคุ้มครองเขาเรียกแม่ครูนะ
ใช่แม่ครู
โอ้
เขาเรียกแม่ครูนะ
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกแม่ครู
ผมไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับคุณมาลีอันนี้หรือเปล่าแต่ว่าศิษ
แต่บางคนจะเรียกคุณมาลี
บังเอิญจังเลยวันเนี้ย
ย์เก่าศิษย์เก่านักเรียนเก่าคุณครูอาจารย์ที่อยู่เก่าเขาเรียกอาจารย์ครูคนนั้นว่าครูแม่ครูเขาเรียกว่าแม่ครู
อืม ใช่พี่ก็เรียกแม่ครู
แล้วบอกให้นะใครไปยุ่งกับเด็กโรงเรียนเขาไม่ได้นะเขาตามเอารังควานหมดเลยนะ
อื
รู้ละ พี่รู้แล้วว่าเด็กนักเรียนที่มันแทงเพื่อนอ้อมอ่ะ
ม
อยู่โรงเรียนพี่
น่าจะใช่แต่ผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้แล้วพี่โยแต่
ทสบ
วันนั้น วันนั้นที่ปู่ไปเนี่ย
โอ้โหพี่อย่าลงเยอะนะพี่
ปู่เขาด่า ปู่เขาด่าหมดเลยว่า
ห ไม่ชื่อย่อชื่อย่อชื่อย่อทสบ
อ๋ออ๋อครับ
ปู่อ่ะเขาด่าหมดเลยว่าไม่ว่าผีไม่ว่าคนมึงแน่จริงมึงออกมาเลย กูนะกูปู่บอกกูอ่ะนักเลงจริงกูไม่ใช่พวกโคตรหัว
อ่า
มีอะไรมึงออกมาคุยกับกูเลย แม่กับพ่อหอยเด็กคนนั้นอ่ะบอกว่าลูกตัวเองอ่ะไม่อยู่
อืม
อื
พอปู่ด่ายังไม่ทันสิ้นคำว่าออกมาเลยแค่นั้นแหละ
ม
ประตูแม่งเปิด แล้วตัวมันก็เดินออกมาแบบเหมือนคนไร้วิญญาณอ่ะเหมือนร่างไร้วิญญาณอ่ะ เหมือนมันเหมือนเป็น มันไม่ได้เหมือนผีเข้านะ มันเหมือนแบบซึมเศร้าเหมือนแบบกลัว เหมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วปู่แกก็เลยขออนุญาตพ่อกับแม่ไอ้เด็กคนนั้นเข้าไปในบ้าน เชื่อไหม พอเข้าไปถึงในบ้านไอ้เด็กคนนั้นแม่งชักเว้ย มันชัก
ทำ
มันชักเหมื
อืม
อนเป็นโรคลมชักอะ เหมือนจะกัดลิ้นตัวเองอะ เออเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เลย ไอเด็กคนนั้นนะมันกลัวอะไรไม่รู้มันเพ้อ รู้ป่ะปู่อะ เรียกวิญญาณไอ้ต่ายไปด้วย กะไปเอาตายยันบ้านเลยนะ
อ๋อ
อ่า
อย่าทำกูอย่าทำกูกูกลัวแล้วอย่าทำกูร้องอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
ร้องอยู่ตรงหน้าประตูห้องอะ
แสดงว่าเจอ
ปู่โคตรแรงอะปู่อะปู่เอาหลานไปด้วยอะ ตอนสุดท้ายมา
อ่ะแค้นเนาะ หลานแกเสีย
ปู่อะ เออ ก็หลานแกเสียแล้วไง ไอ้เพื่อนผมชื่อตายไอ้แฝดคนน้องมันเสียแล้วไง
อืม
เออ
อืม
แต่ไอ้ต้อมแฝดคนพี่อ่ะมันเป็นคนที่ดุกว่าน้องนะ
ใช่สุด
มันเป็นคนที่แบบมันนิ่งถ้าปู่สั่งอะไรมันต้องทำตามทุกอย่าง ปู่บอกให้มึงนิ่งมึงก็ต้องนิ่งแล้วรู้ไหม
อืม อืม
ใช่
ตอนที่กลับมาถึงนครปฐมอ่ะ ไอ้ต้อมมันบอกผมว่าปู่อ่ะ เอาเศษเถ้าวิญญาณของไอ้ตายอะไปด้วยเพราะเขาเรียกมันไป เขากะว่าให้มันไปเล่นไอ้เด็กห่านั่นให้ตายเลย
โอ้
จริง
อืม
อืม
แล้วมันเอามือบีบคอตัวเองไอ้เด็กคนนั้นอ่ะ ผมเห็นเลยนะมันเอามือบีบคอตัวเองแล้วมันก็ร้องว่าเฮ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูกูกลัวแล้วอยู่อย่างเงี้ย จนพ่อกับแม่มันต้องวิ่งมาขอปู่อะบอกอย่าทำหลานฉันเลยอย่าทำหลานฉันเลยเอ้ยอย่าทำลูกฉันเลยทำลูกฉันอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็มีป้ามีลุงอะบอกอย่าทำหลานฉันเลยพ่อแม่บอกอย่าทำลูกฉันเลยอยู่อย่างนั้นน่ะ ยกมือไหว้กราบการขออยู่อย่างนั้นแหละจนปู่ใจอ่อน
อืม
เออจนปู่ใจอ่อนปู่ก็เลย ดึงของกลับ ปู่เป็นคนมีวิชามากๆเลยปู่ชิดอะ เสร็จปุ๊บพอกลับมาถึงบ้าน กี้เชื่อไหมนี่จะจบแล้วนะ ไอ้ตายอะ
โอ้กำลังครับกำลังลุ้นกำลังลุ้นพี่
ไอ้ตาย ไอ้ตายอ่ะมันขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียงรถมอเตอร์ไซค์มันไปจอดหน้าบ้านผมหน้าบ้านเพื่อนทุกคนเลยนะแล้วก็เบิ้ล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 รถแล้วก็เรียกพวกผมครบทุกคนเลยนะไอ้ตายอ่ะ
ให้รู้ว่ากลับมาแล้วให้รู้ว่ากูมาแล้ว
เออ คือมันตายไปแล้ว 7 วันน่ะ
วันนี้ผม
อืม
อันนี้ผมเชื่อครับอันนี้ผมเชื่อเลย
มันมาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้านผมอยู่หน้าบ้านเพื่อนทุกคนน่ะพอเช้ามาเฮ้ย
ผม
เมื่อคืนกูเหมือนเห็นไอ้ตายเลยว่าอยู่หน้าบ้านคือผมนอนอยู่บนบ้านชั้นสอง แล้วบ้านผมติดถนนอยู่แล้วบ้านอาม่าผมอะ พอผมเปิดหน้าต่างมองลงไปแม่ไอ้เชี่ยตายนี่หว่า
โอ้โหมาเบิ้ลถึงหน้าบ้านเลย
มาไงวะ เออมึงวิ่งมอไซค์มายันหน้าบ้านเลยไม่มาไงวะ แล้วรู้ไหมทำไม ปู่อะบอกว่า ตายอะมันยังไม่ไปไหนหรอก มันจะรอแก้แค้นผู้หญิงชุดขาวคนนั้นนั่นแหละ ที่หลอกมันนะ
อื ม
เออ
พี่โยไปสืบดีๆนะทุกวันนี้ผู้หญิงชุดขาวครูแม่ครูคนนั้นไม่มีแล้วนะทุกวันเนี้ย
คนที่ไปมุดเต็นท์
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้วไปสืบดีๆไม่มีแล้วแล้ว เรื่องที่เขาเก็บศพหรือเก็บโลงเอาไว้คือไม่มีแล้วนะ
แต่ว่าก่อนที่พี่จะย้ายมาอยู่สระแก้วเนี่ยอ้อม
เออ
พี่ไปดูมาเมื่อประมาณพี่ย้ายมาอยู่นี่ได้ประมาณ2-3 ปีละ พี่เคยไปหาแกหาคุณมาลีอ่ะครั้งหนึ่งยังเจออยู่ยังเจออยู่ใต้เมน ยังอยู่
ร่างแกยังอยู่แต่วิญญาณแกไม่อยู่แล้ว
แต่วิญญาณแกน่าจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าไม่สัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ไม่อยู่แล้ว วิญญาณแกไม่อยู่แล้วเขาไปแล้วมันถึงเวลาที่จะต้องไปก็ไปแล้ว
ได้
เหมือนเรื่องที่ผมเล่า
แต่ร่างเขายังอยู่
เหมือนเรื่องที่ผมเล่าคู่กับหอยเจ้าบ่าทุกวันนี้เขายังไม่ไป ที่ว่ามีโรงแก้วอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะเขายังไม่ไปอันนั้นน่ะ
เออไอเรื่องนั้นก็ดันเป็นบ้านหลังเดียวกันไงปะโถ
เออเนี่ยเรื่องของ
เมาส์กันไปเมาส์กันมาอ้าวสรุปไอ้คนที่เจอในบ้านหลังเดียวกันเลย
ค่ายลูกเสือชลบุรีก็ประมาณเนี้ยพี่กี้ที่ผม
ทู
อ่า
เจอมากับ
โอ้โห